ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามตอบคอมเมนต์ของเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาในโพสต์ที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับเป็นการถามที่ น่าสนใจและคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะครับก็คือคำถามข้างบนนี้เลยครับนี่นะครับก็ถามมาว่าหรือว่าเราจะอาย หรือว่าเราไม่มีความสามารถเพียงพอ ก็ขอให้แนะนำมาด้วยนะก็เลยว่าคิดว่าคนหลายคนคงจะคิดแบบนี้นะครับว่าเอ๊ะหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เรามา เล่นแพลตฟอร์มของ Facebook มาเปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะครับเรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ายังไม่ปังเพียงพอเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเรา อายหรือว่าเราไม่มีความสามารถนะครับก็เป็นไปได้นะครับทั้งสองอย่างหรือว่าเรากำลังอายอยู่คือเราทำได้ไม่เต็มที่กับศักยภาพที่เรามีอยู่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความอายนะทุกคนก็มีความอายเนาะเพราะว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องอามีการสงวน ในบางเรื่องในบางอย่างที่เราไม่อยากให้เพื่อนเห็นเพราะว่าปกติของคน โดยเฉพาะคนไทยเนาะก็พูดถึงคนไทยเราว่าคนไทยจะไม่ค่อยแสดงกล้าแสดงออกคนไทยจะไม่ค่อยเอ่อ ที่จะงัดเอาศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ข้างในเนี่ยออกมาเท่าไหร่นักนะครับโดยเฉพาะคนในยุค เก่าๆแบบผม <laughs> ยุคก่อนยุคเก่ายุคยุคแปดสิบ เก้าสิบก็อาจจะไม่ไม่ค่อยที่จะได้รับการฝึกฝนให้กล้าแสดงออกแต่สำหรับเด็กในเจนใหม่เนี่ยนะครับก็คือเด็กในยุคใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเขาเพราะว่าเขามีความสามารถเขากล้าแสดงออกอย่างแน่นอนแต่ว่ายุคเราเราเนี่ยก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการกล้าแสดงออกก็อาจจะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับพูดถึงเรื่องของการความเขินอายเราก็มีเต็มเปี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาละลายพฤติกรรมตัวเองนะครับให้เรากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะ ทำในสิ่งที่มันไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็เป็นการ งัดเป็นการบีบเป็นการคั้นเอาความสามารถเป็นการดึงเอาศักยภาพดึงเอาความสามารถ ของเราออกมาเพราะมันเป็นความสามารถที่เรามีอยู่จริงซึ่งคนเราอาจจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีความสามารถที่แตกต่างกันอาจจะมีความถนัดที่แตกต่างกันอาจจะมีความเชี่ยวชาญชำนาญการที่แตกต่างกันมีความรู้มีประสบการณ์ที่มันแตกต่างกันเราก็เอาเรื่องที่เรามีความรู้มีประสบการณ์นั่นแหละถ้าเรามั่นใจเพียงพอว่าเรามีความรู้เรามีประสบการณ์อยู่ในระดับหนึ่งเรามีความเชี่ยวชาญอยู่ในระดับหนึ่งเราก็ออกมาทำสิ่งที่เรามีความรู้เรามีความเชี่ยวชาญเรามีความ มีประสบการณ์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราเคยทำมาแล้วเราเคยสำเร็จเราก็มีความมั่นใจ เราเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วเราก็มี ความรู้หรือว่ามีประสบการณ์มากเพียงพอที่จะมาบอกมาเล่ามาถ่ายทอด อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่สังคมของเรามันขาดหายไป ทีนี้ <coughs> Facebook เนี่ยเขามาเปิดแพลตฟอร์ม หรือว่ามาเปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้ก็ต้องการให้คนที่มีความสามารถเนี่ยมี talent เนี่ยได้มาแสดงออกได้มา talent ความสามารถของตัวเองออกมาโชว์ให้กับคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังหา ความกล้าหาญยังไม่ได้นะครับ ดึงเอาความกล้าหาญดึงเอาความมั่นใจออกมาไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเรามีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับ หรือว่ามีพรสวรรค์ในเรื่องไหนบ้าง เราก็ สำรวจตรวจสอบตัวเองแล้วว่ามีเรื่องนี้เรื่องนี้อาจจะมีหลายอย่างก็ได้นะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเดียว อาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียว คนเราอาจจะมีความรู้ที่หลากหลาย แต่ว่าเรื่องที่เราถนัดที่สุดนะครับ เราก็ดึงเอามาเป็นแกนหลัก เอามาเป็นเรื่องหลัก เอามาเป็นชูประเด็นว่าช่องของเราน่าจะพูดถึงเรื่องนี้ ช่องของเราน่าจะทำเรื่องนี้ ช่องของเราน่าจะถ่ายเรื่องนี้ อันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเอามาชู แล้วเรื่องอื่นก็ประกอบก็น่าสนใจบางทีนะเรื่องที่เราถนัดอาจจะไม่ทำให้เราปัง <laughs> เท่ากับเรื่องที่แบบเผลอเรื่องกับที่เราแบบบางทีเราเราคิดว่าเรามีความรู้เรื่องนี้มีประสบการณ์เรื่องนี้ แต่จริงๆเราอาจจะมีความรู้ประสบการณ์เรื่องอื่นมากกว่าที่เรายังค้นหาไม่เจอก็ได้ มันเกิดขึ้นตอนไหนก็เกิดขึ้นตอนที่เราได้เอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ตัวนี้เอามาถ่ายทอด แล้วคนดูเนี่ยคนชมเนี่ยเขาจะเป็นคนตัดสินว่าจริงๆแล้วเราถนัดเรื่องอะไร มันเลยมีแดชบอร์ดให้เรามาดูว่าเอ้ยจริงๆคลิปที่เราลงไปเป็นข้อความเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอสั้นวิดีโอยาวเป็นโน้ตแบบคืออะไรที่มันปังอะไรที่มันเหมาะสำหรับเราเพราะผมเคยไปตรวจดูแล้วว่าเอ้ยอะไรที่มีคนดูอะไรที่มีคนมีส่วนร่วมเข้าถึงคนได้ได้มากบางทีบางเรื่องเนี่ยเราไม่คิดเลยนะเช่นข้อความสั้นๆอย่างเงี้ยเออมันปังยิ่งกว่านะครับมันมีคนเข้าถึงมีคนดูมียอดวิวมากกว่าคนที่มากกว่าคลิปยาวๆที่เราพูดแบบนี้มากกว่าคลิปให้ความรู้หรือว่าเราตั้งตั้งใจมากทำเป็น คือเรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็มเรียกว่างาน production เต็ม อันเนี้ยคนไม่มีดูเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ไม่แน่เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนตัดสินว่ามันดีมีคุณภาพถูกใจไม่ถูกใจคนดูเขาเป็นคนตัดสินเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ค้นหาความรู้ความสามารถหรือว่าเราคิดว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเขาออกมาทำเรื่องนั้นออกมาพูดเรื่องนั้นออกมาโพสต์เรื่องนั้น คิดว่ามันน่าสนใจและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเขาก็จะเป็นคนที่ตัดสินเราเองและความกล้าหาญมาจากไหนผมบอกเลยถ้าเรารู้จริงถ้าเรามีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องนั้นจริงๆนะครับ คนเขาจะ รู้เองนะครับ แล้วก็ตัวเราเองก็จะรู้ตัวเองด้วยว่าเรามีความรู้ เรามีความสามารถ เรามีความเชี่ยวชาญชำนาญการเรื่องนั้น และความมั่นใจตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เรากล้าที่จะแสดงออกมานะครับ ด้วยสีหน้าท่าทาง บางทีบางคนพูดพูดเรียบนะครับ พูดอาอาจจะไม่มีเสียงขึ้นลง เราอาจจะปรับการพูดของเรา แต่ว่าสไตล์ไม่เหมือนกัน บางคน มันก็มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางคนก็นิ่งๆ บางคนเฉยๆ คนดูเยอะกว่า บางคนพูด ดังพูดโหวกเวกโวยวายพูดมีอรรถรสคนอาจจะดูน้อยกว่าก็ได้มันมันมันก็หลากหลาย เพราะฉะนั้นทำออกมาก่อนกล้าที่จะออกมาก่อน เพราะฉะนั้น ถามว่าอายไหมคุณมันอายกันทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะก้าวผ่านข้ามพ้น เราเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าความเขินความอายตัวนี้ออกมาได้ เราจะ ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ เพราะว่าเราเป็นครีเอเตอร์ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องผ่านความอายตัวนี้ไปให้ได้ และอะไรทำให้เราผ่านความอายตัวนี้ไปได้ พูดเลยนะครับว่าความมั่นใจ ความที่รู้ว่าเรามีอะไรดี และเรามีดีจริงๆไหม ถ้าเรามีดีจริง เราเชี่ยวชาญ เราเก่ง เราชำนาญ เรามั่นใจในเรื่องนี้ว่าเรามีความรู้ความประสบการณ์เรื่องนี้แน่นอน เราก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างมั่นใจ และนี่คือความกล้า นี่คือความไม่อาย นี่คือความมั่นใจ นี่คือความกล้าแสดงออกที่ครีเอเตอร์ทุกคนจะต้องมี ส่วน ถ้าบอกว่าเรามีความสามารถไหม ความสามารถมีกันทุกคน ไม่มีใครที่ไม่มีความสามารถ ไม่มีใครที่ไม่เก่ง แต่ว่าเก่งคนละเรื่อง เก่งคนละด้าน แสวงหา ค้นหา คิดหาว่าเราเก่งเรื่องอะไร เราชำนาญเรื่องอะไร เราถนัดเรื่องอะไร ซึ่งเราอาจจะถนัดไม่เหมือนกับคนอื่นหรอก ถ้าไปเลียนแบบคนอื่นเราก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องงัดไอ้เรื่องที่เรามีความรู้ความสามารถเอามาพูดแล้วกลุ่มเป้าหมายของเราที่เขาสนใจเรื่องเดียวกันกับเรา เขาจะเข้ามา support เราเองนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังอายอยู่นะครับ การกำจัดความอายก็คือความกล้า ความกล้าเกิดขึ้นได้จากความมั่นใจในความรู้และประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ไม่มีใครไม่มีความสามารถ ไม่มีใครไม่มีความรู้ ไม่มีใครไม่มีประสบการณ์ เพียงแต่ว่าเรามีความสามารถเรื่องอะไร รู้เรื่องอะไร มีประสบการณ์เรื่องอะไร แล้วเอาเรื่องนั้นเนี่ยชูออกมาเป็นประเด็นหลัก แล้วก็ถ่ายทอดออกมา เราก็จะกลายเป็นคนที่ กล้าแสดงออกแล้วก็มีความสามารถ แล้วก็จะเติบโตไปในเส้นทางของครีเอเตอร์นี้ได้อย่างสง่างาม ไม่ดังเปรี้ยงปร้าง แต่ว่าก็พอไปได้ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ